วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ล่าสุดของการเดินทางด้วยรถไฟตู้นอนปรับอากาศชั้นสองขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า ที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์รถไฟไทยไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่คนส่วนใหญ่คิดว่าการนั่งรถไฟคือต้องทนร้อน นอนไม่หลับห้องน้ำไม่สะอาดหรือไม่ตรงเวลาตอนนี้ทุกอย่างได้ถูกพัฒนาให้ดูทันสมัย มีมาตรฐานระดับสากลมากยิ่งขึ้นซึ่งเราจะพาไปดูจริงนั่งจริงนอนจริงบนขบวนรถรุ่นใหม่นี้ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเพื่อพิสูจน์ว่าที่เขาว่ากันว่าหรู สะดวกและสบายเวอร์นั้นจริงแค่ไหน เริ่มจากตอนขึ้นขบวนรถไฟที่สถานีกรุงเทพ ความประทับใจแรกคือความใหม่สะอาดของตัวขบวน ด้านนอกตัวรถเป็นโทนสีทันสมัยดูโมเดิร์นมากกว่าที่เคยเห็นในรถไฟไทยทั่วไปพอเดินขึ้นมาด้านในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือกลิ่นใหม่ของวัสดุ แอร์เย็นทั่วทั้งขบวนและบรรยากาศโดยรวมดูเงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายเหมือนรถโดยสารทั่วไป ที่นั่งของชั้นสองตู้นอนนี้ออกแบบมาให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ระหว่างโหมดนั่งและโหมดนอน พนักงานจะมาเตรียมเตียงให้เมื่อถึงเวลาพักผ่อน ที่นอนมีเบาะที่นุ่มหมอนและผ้าห่มให้คนละชุดซึ่งจัดว่าดีเกินคาดสำหรับมาตรฐานรถไฟในบ้านเรา ในโหมดนั่งจะมีโต๊ะเล็กให้วางของ ด้านข้างมีปลั๊กไฟและช่องเสียบ ยู เอส บี ทุกที่นั่งมีม่านกั้นสำหรับความเป็นส่วนตัว และแสงไฟสามารถปรับระดับได้ตามต้องการ ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระก็ถูกจัดวางให้ใช้งานง่าย ไม่เกะกะแม้จะเป็นชั้นสองแต่พื้นที่นั่งและวางขายังเพียงพอให้รู้สึกสบาย ไม่อึดอัดแม้จะนั่งนานหลายชั่วโมงก็ตามระหว่างทางมีพนักงานเดินตรวจเช็คความเรียบร้อยตลอดพูดจาสุภาพและพร้อมช่วยเหลือทำให้รู้สึกอุ่นใจตลอดเส้นทาง ห้องน้ำถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าประทับใจมาก เพราะได้รับการออกแบบใหม่หมดภายในสะอาดมีการแยกสัดส่วนชัดเจนระหว่างโถสุขภัณฑ์กับพื้นที่อาบน้ำ ซึ่งบางโบกี้จะมีห้องอาบน้ำให้บริการด้วยสำหรับผู้โดยสารที่ต้องเดินทางข้ามคืนหรือระยะทางไกล การมีห้องอาบน้ำใช้งานถือเป็นจุดแข็งที่ดีมากความสะอาดภายในห้องน้ำถือว่าได้มาตรฐานกว่ารถโดยสารทั่วไป พนักงานทำความสะอาดสม่ำเสมอและยังมีอุปกรณ์พื้นฐานอย่างสบู่และกระดาษชำระให้พร้อม เมื่อถึงช่วงกลางคืนพนักงานจะค่อยๆเปลี่ยนโหมดของที่นั่งให้เป็นเตียงนอนแบบสองชั้น เตียงชั้นล่างจะกว้างกว่าชั้นบนเล็กน้อย และสามารถมองวิวด้านนอกผ่านหน้าต่างได้ตลอดเวลาเตียงมีความนุ่มระดับกำลังดีแอร์ไม่เย็นเกินไปและสามารถปรับช่องลมได้ ทำให้การนอนบนรถไฟกลายเป็นเรื่องผ่อนคลายมากกว่าที่คิด ระหว่างทางไม่มีเสียงรบกวนมากนัก เพราะระบบช่วงล่างของรถและการเก็บเสียงในโบกี้รุ่นใหม่นั้นดีมาก พอตื่นเช้ามาบรรยากาศภายนอกผ่านหน้าต่างรถไฟคือวิวที่น่าตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะถ้าเส้นทางผ่านภูเขาหรือทุ่งนา ก็จะเห็นหมอกลอยคลอเคลียร์วิวธรรมชาติแบบไม่มีอะไรมาบัง สายลมอ่อนๆผ่านกระจกใสทำให้รู้สึกสดชื่นมีบริการเครื่องดื่มอุ่นๆอย่างกาแฟหรือชาร้อนพร้อมขนมเล็กๆให้ผู้โดยสารได้เริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างนุ่มนวล บางขบวนมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีแม้ความเร็วจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็เพียงพอสำหรับเช็คข่าวหรือแชทเบาๆ สำหรับราคาค่าโดยสารของตู้นอนปรับอากาศชั้น สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เริ่มต้นประมาณ เก้าร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อคนแล้วแต่ระยะทางเตียงล่างจะราคาสูงกว่าประมาณ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งแลกกับพื้นที่และวิวที่ดีกว่า ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดความปลอดภัยความสะดวกสบายและการบริการที่ใส่ใจในรายละเอียด ทั้งหมดนี้คือประสบการณ์จริงของการเดินทางกับรถไฟตู้นอนปรับอากาศชั้น สอง รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่เพียงเปลี่ยนความคิดของใครหลายคนที่เคยมองว่าการนั่งรถไฟเป็นเรื่องลำบาก แต่ยังยกระดับมาตรฐานการเดินทางของไทยให้เทียบเท่าระดับสากลได้อย่างภาคภูมิใจ